ให้ป๊าป๊าเราตัดมะเขือพวง สวัสดีทุกคนนะจ๊ะป๊าป๊าสวัสดีกัน
สวัสดีครับ
เออแล้วให้ป๊าป๊าตัด ตัด เห็นไหมเดี๋ยวเราจะเก็บมะเขือพวงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บกิ่งไปปักชำ ป๊าป๊าโยน เดี๋ยวเดี๋ยวป๊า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 เออโยนให้พ้นพ้นกระถางนี่หน่อยนะ โอเคเอ้ย หนาวแล้วนะพี่จ๋า สัญญิงสัญญา ยังจำได้ ไหม เฮ้ยไหว หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจ เฝ้า แต่รอ ตัดให้กุดๆไปเลยดีกว่าให้มันแตกใหม่ตัดให้เตี้ยๆเลยป๊า นี่ให้ป๊าป๊าเราช่วยตัด <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเก็บมะเขือพวงไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็เอากิ่งไปตัดปักชำที่ต้องตัดเพราะว่าเขาจะบัง บังต้นมะนาวเห็นไหมนี่มะนาวแป้นดอกพิเศษเริ่มเขียวแล้วว้ายเออดีนะ ตัดให้กุดๆเลยนะป๊า นี่ ให้ป้าป้าเราช่วย อุ้ยดูมะเขือพวงสิเห็นไหม เห็นไหมเขายังติดดอกออกผลอีกเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมเลยเห็นไหมเนี่ย แต่ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะ แต่เราจำเป็นต้องรักษาต้นมะนาวแป้นดกพิเศษเอาไว้ ให้ป้าป้าช่วยตัดให้ คือตัดแต่ถ้าไม่ถอนรากถอนโคนเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ หนาวแล้วนะพี่จ๋า สัญญิงสัญญา ยังจำได้ ไหม
มดแดงเยอะ
หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจ เฝ้าแต่รอ งานเยอะอีกแล้วครับท่าน <laughs> หาเรื่องมีแต่งานมีแต่งาน นี่เดี๋ยวเราก็จะจัดการ เก็บให้หมดเลย เอาไปแช่ช่องฟรีซได้นะนี่แช่ช่องฟรีซ เนี่ย วางเลยป๊าขอบคุณมากนะคะ จุบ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 ยาเดิน นี่ ป๊าป๊าชอบเข้ามากงมาเกาะแกะ นั่น
อืมไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ยไปเห็นไหมนี่ถ้ากลับกล้องได้ก็จะเห็น ป๊าป๊าเรา ถ้าเขามาอุ่นไง <laughs> ชอบเข้ามาเกาะมาแกะมากอด เยอะไหมเยอะไหม เยอะ เดี๋ยวเราต้องมานั่งเก็บแล้วก็ตัดกิ่งเอากิ่งโหยกิ่งไปปักชำก็ทิ่มๆก็ติดเลยเนี่ยมะเขือพวงเป็นอะไรที่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาก สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ตั้งกายนะก็เป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล ไปละ มาสั้นๆ <laughs> โอเคนี้นะ